ครับ สวัสดีปีใหม่ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เป็นจังไดน้อ FC ทั้งกรุงเทพกรุงไทยทั้งจังหวัดต่างๆนี่ อากาศหนาวคือทั้งพี่บ่น้อครับ ทั้งบ้านพ่อแต้มอากาศหนาว 2-3 มื้อแล้ว ลมนะครับเนาะมันลม ครับพ่อแต้มสิพามาติดตามเลข มีอาจารย์ ธวัชชัยเนาะครับเนาะอาจารย์ธวัชชัยหรือว่าเซียนพิมาย เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมา ให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะแต้มสิพามาเบิ่ง เพิ่นได้ตัวใด งวดที่ผ่านมาไผได้ติดตามมึงบ่ครับเพิ่นให้มา039เด้ หรือว่า093เพิ่นให้มา เข้า3ตัวเด้อครับ FC 093หรือ039พ่อแต้มก็จำบ่ได้แต่ว่ามีใน3ตัวนี้แหละ นะครับ ครับมาเบิ่งงวดวันที่30นี่ครับ FC 30 ธันวาคม 65ครับเนาะ พ่อแต้มก็ได้เขียนชื่อพนงนำ ของอาจารย์เนาะครับอ อนุญาตลงชื่อนำเด้ออาจารย์เลย วงเล็บนะครับเนาะ ครับ ก็อาจารย์เพิ่นอยู่ทั้งโคราชเนาะครับเนาะเซียนพิมาย คำว่าพิมายก็ต้องอยู่โคราชนะครับ FC เนาะ ก็ทั้งเรียกเล่าเรียกน้ำส่งมาให้พ่อแต้ม ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้ออาจารย์ธวัชชัย หรือว่าเซียนพิมายเนาะครับเนาะ ส่งตัวเลขแนวทางมาให้พ่อแต้ม ฝากพี่ฝากน้องฝาก FC เนาะครับเนาะ บนครับ FC เด่นบน 3ตัวเดียวครับ FC โอ้เอาคักๆเด้อครับงวดนี้ให้ปังๆเด้ออาจารย์เลย อาจารย์ธวัชชัยนะครับเนาะ หรือว่าเซียนพิมาย มีเลข3ตัวมาพร้อมครับ FC งวดนี้ จับคู่เนาะครับเนาะมี32 34 34 37 38ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มเขียนไปเบิดก่อนเนาะครับ FC เนาะเลขมีแค่นี้ครับ4ตัวก็จะมีเลข3ตัวอยู่ครับ FC เลข3ตัวมี1 3 7 1 3 8 1 3 4มี9 3 7 5 3 8ครับมี5เลข3ตัวมันจับให้มี5หาง ครับ FC บานนี้ ตัวเน้นเพิ่นครับ FC มีเน้นพร้อมด้วยเลข4หางเน้นที่37 38นี่คือตัวเน้นเพิ่น ก็แสดงว่าเลข3ตัว เลข3ตัวก็เน้นตัวนี้เนาะครับเนาะ37137 138กับนี่ล่ะ37 38เพิ่นเน้นตัวนี้เนาะครับ134เพิ่นบ่ได้เน้นมา บ่ได้เน้นมามักก็เอาเด้อครับเด้อเทื่อมัน ก็บ่แน่นอนเนาะครับเนาะ บางทีมันออกตัวเฮาบ่มักก็ได้เดิ เขาแน่นอนบ่ได้นำเลขนะครับเนาะ ชัดเจนเนาะครับเนาะ FC เนาะบ่เตรียมเขียนทีกับเพิ่นบ่ทีดอกเขาเห็นอยู่เนาะครับเนาะ นี่คือบนนะครับ วันนี้มีล่างพร้อมครับ FC ล่างพ่อแต้มเอาเส้นนี้ ล่างเด่น 8รอง5เตรียมท่าซีก่อนตัวเด่นเพิ่น ครับ จับคู่ครับ FC บาดนี้ จับคู่ล่างมี8 7 8 0 8 1ครับ ตัวร่อง5 5 7 5 7 5 0 5 1ครับ ซับนี้ นะครับ FC เอาเบิ่งล่างก่อนเนาะครับเนาะ เด่นล่าง8รอง5นะครับแม่นบ่8 7 8 0 8 1 5 7 5 0 5 1นะครับ ที่พ่อแต้มลงให้นี่ เดี๋ยวพ่อแต้มเขียนตัวเพิ่นเน้นเนาะครับเนาะ เพิ่นเน้นที่ 8 ครับ เน้นที่ 8 เนาะครับเนาะล่าง ร่อง 57 50 51 นี่ครับ วันนี้บน เห็นไหมครับบนนี่ เด่นบน 3 จับคู่ 32 34 37 38 เน้นที่ 37 38 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัว 137 138 134 937 538 นะครับ รัฐบาลไทย วันที่ 30 เดือน 12 65 นะครับเนาะทั้งเลขไทยเลขลาวมันส่งมาให้พ่อแต้ม ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ธวัชชัยหรือว่าเซียนพิมายเนาะครับเนาะ ขอให้เขาปังๆครึ่งงวดที่ผ่านมาอีกเนาะครับเนาะ FC จะได้ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะ FC เนาะ พ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำคือเก่านะครับ FC มากตัวใดเฮาก็ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นจังบุญเป็นจังโชคก็สิได้ ปีใหม่เนาะครับเนาะได้กินได้เที่ยวกันปีใหม่ได้ทำบุญ ครับ เอาพ่อแต้มก็สิบ่ทบทวนอีกเนาะครับเนาะ FC เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อมีแต่โชคแต่ลาภ ถูกหวยรวยกันรวยเงินกันเนาะครับเนาะงวดวันที่ 30 ธันวาคม 65 นี่ ครับไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ เพื่อเป็นจังบุญเป็นจังโชคถูกรางวัลที่ 1 กันเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับ เอา ชัดๆนะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ FC เอาไว้พ้อกับพ่อแต้มคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม